เปิดเรตติ้งพรหมลิขิตตอนจบ ผิดคาดไม่น้อย บทสรุปทุกอย่างของพ่อริดและพุดตาน ทำเอาแฟนละครหลายคนบ่นเสียดายว่า พรหมลิขิต อี พี ที่ ยี่สิบหก ยังไม่น่าจะเป็นตอนจบ เพราะพรหมลิขิตตอนนี้เหมือนเป็นการสรุปบทสุดท้ายว่าความรักของพ่อริดและแม่พุดตานจะออกมาในรูปแบบใด ซึ่งแฟนละครหลายคนบอกว่ามีหลายฉากที่ยังไม่เคลียร์ จนแฟนละครแอบผิดหวังและหลังจากที่พรหมลิขิตตอนจบออกอากาศจนเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะพาไปดูเรตติ้งละครพรหมลิขิต แน่นอนว่าเรตติ้งที่หลายคนจับตาก็คือ พรหมลิขิตตอนแรกและพรหมลิขิตตอนจบ จะร้อนแรงสู้อากาศประเทศไทยได้แค่ไหน ตามไปชมกันค่ะ สำหรับ อี พี ที่หนึ่ง เรตติ้งทั่วประเทศ หกจุดสี่ศูนย์ เรตติ้งเฉพาะในกรุงเทพ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ยอดดูสดออนไลน์ หนึ่ง ล้านคนและใน อี พี สุดท้าย อี พี ที่ ยี่สิบหก เรตติ้งทั่วประเทศ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เรตติ้งเฉพาะในกรุงเทพ สิบสี่จุดสองห้า ยอดดูสดออนไลน์ หนึ่งจุดแปด ล้านคน แม้จะมีหลายช่วงหลายตอนที่ทำให้คนดูงุนงงอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีอีกหลายๆฉากที่ฮิวใจคนดู และเชื่อว่าพรหมลิขิตยังสร้างความสุขให้กับแฟนๆละครได้ไม่มากก็น้อย ทั้งนี้ใครที่ยังอารมณ์ค้างอยู่ไม่จบกับละครพรหมลิขิต สามารถดูพรหมลิขิตย้อนหลังได้